พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่หนึ่งมกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณฟรายพอลล่า เซดาโน เบโรอา สาธารณรัฐโดมินิกัน ในหัวข้อเรื่องนับวัน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบ ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบ ข้อ สิบสอง ขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา คุณฟรายพอล่า เซดาโน เบโรอา เป็นพยานว่า
ปีนี้ดิฉันตั้งใจจะไม่ลืมว่าวันนี้เป็นวันอะไร ดิฉันเรียนรู้สิ่งนี้ ฟังดูเหมือนมันไร้สาระไปหน่อย ที่จะลืมว่าวันนี้เป็นวันอะไร แต่บางครั้งก็เกิดขึ้นได้ ที่โรงเรียนมัธยม เราถูกสั่งให้เขียนวันที่ลงในแต่ละหน้าในสมุดของเรา ที่มหาวิทยาลัย เนื่องจากเราไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ จึงทำให้เราลืมวันเวลาได้อย่างง่ายดาย พระวจนะพระเจ้าประจำวันนี้ ได้เตือนให้เรานึกถึงวิธีที่เราใช้เวลาในแต่ละวัน เราเสียเวลาไปโดยไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร หรือเราพยายามดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อให้เราได้ความรู้ความเข้าใจ และสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ วันนี้เป็นวันดีที่จะเริ่มดำเนินชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเป้าหมาย โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อหันมาใช้สมุดปฏิทินแบบพกพา นั่นทำให้ดิฉันพบเครื่องมือที่ช่วยจัดการและจดจำกำหนดการของทุกวัน แต่ละวันการดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้ามีความสำคัญ เพราะนี่คือโอกาสใหม่ๆ ในการรับพระพรจากพระเจ้าและอวยพรผู้อื่น และขอให้พระองค์สอนเราให้นับวันเวลาของเรา และเพิ่มพูนความรู้ใหม่แก่เรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความตั้งใจของข้าพเจ้าในวันนี้ คือขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงประทานชีวิตในแต่ละวัน คือของขวัญที่มาจากพระองค์ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย รู้จักของประทานที่ข้าพระองค์ทั้งหลายใช้ เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระองค์ และสรรเสริญพระนามพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ